การสูญเสียและความเจ็บปวดเป็นบ่อเกิดของปณิธานอันแรงกล้าที่จะนำความเป็นนิรันดร์มาสู่อินาซึมะ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปประเทศที่ยิ่งใหญ่ก็ยังต้องมีคราวเปลี่ยนแปลง นิรันดร์ในสายตาของ Raiden Shogun ยังจำเป็นสำหรับผู้คนแห่งอินาซึมะอีกอย่างนั้นเหรอ ผมก็แค่อยากเล่าและนี่คือ 10 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Raiden Shogun ครับ 1. Raiden Shogun เป็นตัวละครลำดับที่ 6 ของเมืองอินาซึมะ และเป็นตัวละครตัวแรกในหมวดธาตุสายฟ้าที่ได้รับจากการอธิษฐานจำกัดเวลาครับ 2. ชื่อกลุ่มดาวของ Raiden Shogun Imperatrix Umbrosa มีความหมายว่า Shadow Empress หรือราชินีแห่งเงา ซึ่งเป็นการสื่อถึงตัวตนของเธอที่เป็นเงาภายใต้พี่สาวฝาแฝดมาโคโตะ 3. หากเราสังเกตที่ชื่อกลุ่มดาวของเวนติและชงลี่ ทั้งคู่จะมีคำว่า Dei ต่อท้าย แต่ว่า Raiden Shogun ไม่มีครับ คำว่า Dei ในภาษาละตินมีความหมายว่าพระเจ้า นั่นเป็นเพราะว่า Raiden Shogun คนปัจจุบันหรือ A ไม่ได้เป็นเทพกลุ่มแรกนั่นเองครับ 4. Raiden Shogun เป็นตัวละครตัวแรกที่ไม่ได้ประดับ vision ครับ ต่างจากเวนติและชงลี่ครับที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นคนทั่วไป และใช้ vision ของปลอมในการปกปิดตัวตนครับ แต่กับ Raiden Shogun ทุกคนในเมืองรู้อยู่แล้วนะครับว่าเธอคือใคร เพราะงั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องมี vision ประดับก็ได้ครับ 5. ตัวละคร Raiden Shogun ไม่มีสัญลักษณ์บ่งบอกความพร้อมของท่า ultimate เวลาที่สับเปลี่ยนตัวละครครับ 6. Raiden Shogun เป็นตัวละครตัวแรกในเกมที่ไม่มีลมหายใจครับ เหมือนกับผู้พเนจรหาก Raiden Shogun ได้ไปเดินบนภูเขา Dragon Spine เราก็จะไม่เห็นลมหายใจของเธอนั่นเองครับ 7. Raiden Shogun เกิดในวันที่ 26 มิถุนายน แน่นอนว่าวันนี้ไม่ได้เป็นวันที่มีอะไรพิเศษหรอกนะครับ แต่ความพิเศษอยู่ที่ยายมิโกะจิ้งจอกเหลี่ยมจอมเจ้าเล่ห์สหายคนสนิทของเธอก็เกิดในวันที่ 27 มิถุนายน เพียงหนึ่งวันหลังจาก Raiden Shogun เท่านั้นเองครับ นอกจากนี้เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา แทนที่ Raiden Shogun จะเป็นคนส่งจดหมายวันเกิดให้เราตามปกติ คนที่ส่งจดหมายมากลับเป็นยายมิโกะแทนเสียอย่างนั้นครับ 8. Raiden Shogun ถูกพูดถึงในรายละเอียดเฟอร์นิเจอร์ถึง 15 ชิ้นด้วยกันครับ โอเคถ้ามันไม่มากผมก็จะเล่าให้ฟังอยู่นะครับ แต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดต่อกันเองในเกมแล้วกันนะครับ 9. ชื่ออาคอนของ Raiden Shogun มีชื่อว่าเบเอลเซบู ส่วนชื่อบาลที่พบได้ใน voice line ของเทพองค์อื่นๆ เป็นชื่ออาคอนของมาโคโตะครับ แต่สาเหตุที่ทุกคนยังเรียกชื่อเธอด้วยบาลแทนที่จะเป็นเบเอลเซบูนั้น เป็นเพราะว่าเมื่อมาโคโตะหรือบาลจากไป เอยังคงปกครองประเทศต่อไปในชื่อของบาลนั่นเองครับ 10. ฉายาของ Raiden Shogun Plane of Euthymia คำว่า Euthymia นั้นเป็นศัพท์เชิงจิตวิทยา บ่งบอกถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ปราศจากการรบกวนทางอารมณ์ครับ มักใช้อธิบายสภาพทางจิตใจของคนที่มีอาการไบโพล่า ไบโพล่าคืออาการอารมณ์สองขั้ว เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวเศร้า ซึ่งคำว่า euthymia นำมาใช้อธิบายสภาพทางอารมณ์ที่ปกติ ไม่ได้อารมณ์ดี แล้วก็ไม่ได้อารมณ์ depressed แต่ก็ยังแตกต่างจากคนทั่วไปอีกเช่นกันครับ และนี่ก็คือ 10 เรื่องที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับป้าเอ เอ้ย Raiden Shogun ครับผม การหาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตัวละคร rerun นี่มันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าเรื่องส่วนใหญ่เพื่อนๆน่าจะเคยรู้หรือเคยได้ยินกันมาเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีสักเรื่องในวิดีโอนี้ที่เพื่อนๆเพิ่งจะเคยได้ยิน ก็กดไลค์แชร์และเป็นกำลังใจต่อกันด้วยนะครับผม และก็เช่นเคยหากผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดสามารถแย้งและพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ฝากติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะ จนกว่าจะถึงโอกาสหน้า สวัสดีครับ